ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับพบกับเรือสำเภาโชคลาภนะก็วันนี้ก็จะมาทีกันหน่อยนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ เรือสำเภาจีนแผ่นดินใหญ่ขนาด39เซนติเมตรนะครับ ของคุณ พันธพรนะครับพอดีชื่ออ่านยากนิดนึงนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนำมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับของคุณพันธพร รมมารีนะครับ เป็นเรือสำเภานะขนาด39เซนติเมตรนะครับที่สร้างตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับโดยจะใช้วันเดือนปีเกิดของเจ้าของเรือเองนะครับก็คือคุณ พันนิพรนะครับหรือคุณจ๋านะเรียกง่ายๆเลยก่อนนะครับนี่ก็คือคุณจ๋านะเนี่ยชื่อของเขานะครับที่เป็นฉายาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฉายาหรือชื่อเล่นนะครับผมก็จะปักเป็นสีไอ้เจ้าสีน้ำเงินตัวนี้แหละนะครับว่าเป็นของคุณจ๋าเขานะครับ ส่วนตัวนี้สีแดงๆนี้ตัวนี้จะเป็นสุภาษิตนะครับเป็นสุภาษิตประจำเรือสำเภาเลยนะครับเจกผังหวงสุนนะครับ ตัวนี้ เจกเนี่ยหนึ่งนะครับพังเนี่ยก็คือใบนะใบเรือนะครับ วงคือลมสุนคือความสำเร็จนะครับลมมาปะทะใบเรือเพียงครั้งนะครับทำอะไรก็สำเร็จนะครับ มาต่อกันนะครับก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่าเรือสำเภาตัวนี้นะครับเป็นเรือที่สร้างตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับโดยจะใช้วันเดือนปีเกิดของผู้ที่ครอบครองเรือนะครับเริ่มตั้งแต่การตั้งกระดูกงูตั้งกงเรือนะครับไปจนถึงการขึ้นป้ายชื่อเรือนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ต้องเป็นวันธงชัยทั้งหมดนะครับ16ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับ อย่างท้องเรือนะครับเนี่ยนะอย่างท้องเรือเนี่ยก็จะต้อง วัดนะครับในกงเรือเนี่ยนะครับเดี๋ยว ผมเนี่ยจะทำการวัดให้ลงที่ตัวปึ้งนะครับถ้าเกิดเขาเล็กไปหรือใหญ่ไปเนี่ยก็จะทำการขยายให้ลงที่ตัวปึ้งให้ได้นะครับตัวปึ้งนี่ก็คือตัวหลักทรัพย์นะครับตัวท้องพระคลังนะของเรือสำเภานะครับแล้ววันที่ทำนะก็ต้องลงวันที่เป็นวันธงชัยของเจ้าของเรือเขานะครับ เรือนะเขาถึงจะทำอะไรแล้วก็จะสำเร็จดั่งใจเขาปรารถนานะครับ ส่วนนะปากระวางนะครับปากระวางก็คือไอ้เจ้าช่องที่ ใส่เหรียญนะครับหรือใส่เงินลงไปตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเทียบที่ตัวใช้นะครับ ตัวใช้เนี่ยก็คือตัวโชคลาภนะตัวโชคลาภตัวโชคลาภตัวเงินทองนะครับ ทำให้ดีเลยนะครับทำให้ดีทำให้สวยงามทำให้เป็นเอกของเขาเลยนะครับวันธงชัยของเขาต้องเน้นจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเรือสำเภาตัวนี้จะเป็นเรือสำเภาเกี่ยวกับ การค้าขายนะครับก็จะต้องเน้นในเรื่องของตัวใช้แล้วก็ตัวปึ้งนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะตัวใช้กับตัวปึ้งนี่มันคืออะไรนะครับตัวใช้เนี่ยก็คือเป็นระยะนะครับเขาเรียกว่าระยะของชุยเฉียของ บรรทัดไม้บรรทัดจีนนะครับเรียกว่าชุยเฉียนะครับ จะมีใช้แปะลี้หงีกัวเกียบหายปึ้งนะครับนะ จะมีตัวดีนะตัวที่เป็นมงคลนะครับทั้งหมด4ตัวแล้วก็ตัวอัปมงคลทั้งหมด4ตัวนะครับใช้เนี่ยก็แปลว่าโชคลาภเงินทองนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับก็ตัวคุณธรรมตัวคุณธรรมนะครับตัวคุณธรรมเนี่ยจะอยู่ที่ขาตั้งนะครับเนี่ย คือทำเสร็จแล้ว วัดแล้วนะครับจะต้องลงที่ตรงหนีนะครับก็คือตัวคุณธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราทำมานะครับที่เราทำจะต้องนะเรียกว่าจะต้องตั้งเอาไว้ที่ความคุณธรรมนะครับก็คือตัวคุณธรรมก็คือตัวหงีนี่เองนะครับ และอย่างตัวกัว ในตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้จะเป็นเรือที่เกี่ยวกับการค้าขายตัวกัวไม่มีนะครับ และจะเป็นที่ตัวปึ้งนะครับตัวปึ้งก็คือตัว อย่างที่ผมบอกไปตัวหลักทรัพย์ตัวท้องประคลังคือในตัวนี้นะครับ ทำวันนะครับทำวันให้เขาเป็นเอกนะครับที่เหลือเป็นบริวารของคุณจ๋านะครับคุณจ๋าก็จะเกิดวันอังคารนะครับเนี่ยอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับก็คือนะเขาจะเริ่ม ที่วันอาทิตย์เริ่มที่ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของเรานะครับด้านซ้ายมือของผมนะขวามือของท่านผู้ชมนะครับเนี่ยจะนับ1 2 3อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับทำวันเกิดให้เป็นเอกที่เหลือก็เป็นบริวารของเขาไปนะครับเดือนเกิดก็เช่นกันนะครับเดือนเกิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เดือนเกิดของคุณจ๋านะก็จะมี1เม็ดนะครับที่ใหญ่นะครับก็คือผมพยายามตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเป็นความลับนิดนึงนะครับวันเดือนปีเกิดนี้ก็จะไม่ให้กันง่ายๆนะครับในศาสตร์ของ คนทั่วไปแล้วนะครับก็คือ จริงๆแล้วจะต้องรู้วันเดือนปีเกิดนะครับว่าปีนักษัตริย์ปีไหนนะครับรอบไหนด้วยนะครับเนี่ยส่วนสำหรับปีเกิดของคุณจ๋าจะอยู่ทางด้านบนตัวนี้นะครับจะมีความยาวที่ต้องใช้ไม้บรรทัดวัด ให้เขาเกินนะเขาเกิน1รอบนักษัตริย์คือ12มิลนะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะอาจจะเป็น18มิลหรือว่า16มิลนะครับแล้วแต่ตำราของผมอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ผมขออนุญาตปิดเอาไว้นะครับไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงตัวเรือกันนะครับตัวเรือเนี่ยนะสร้างจากไม้สักทองทั้งลำเลยนะครับ ตัวนี้นะจะได้ทั้งงาน ทั้งศาสตร์ ก็คือศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับและศิลปะนะครับงานศิลปะเนี่ยตัวเนี้ยนะ สามารถโชว์นะหรือตั้งไว้ที่บ้านได้เลยนะครับสองอย่างในหนึ่งลำนะครับก็คือมีทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะ โชว์ด้วยนะแล้วก็เสริมด้วยนะครับสำหรับเรือที่ผมทำอยู่นะครับเป็นเรือที่สร้างตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่อายใครนะครับ เทียบได้เลยนะครับว่างานแบบนี้นะครับในระดับผมบอกได้เลยนะครับว่าในระดับประเทศนะไม่ใช่ในระดับจังหวัดหรือระดับภูมิภาคนะครับ ในระดับประเทศเลยนะครับผมติด1ใน10แน่นอนนะครับนะความสวยงาม ของงานในเรื่องของ ศิลปะนะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างลูกกงนะครับหัวเสาลูกกงเนี่ยตัวนี้ก็กลึงทั้งหมดนะครับเม็ดลอก ก็กลึงทั้งหมดนะครับเนี่ยเป็นงานกลึงนะครับ แบบว่า ย่อนะย่อเรือลงมานะย่อเรือลงมาให้ได้ขนาด 39 เซนแค่นั้นเองนะครับ ทุกอย่างย่อหมดนะครับ รวมไปถึงวิธีการ ขึ้นด้วยนะครับ วิธีการขึ้นเนี่ยก็คือขึ้นเหมือนของจริงเลยนะครับ เพียงแต่ย่อเขาลงมาแค่นั้นเองนะครับ ก็ท่านใด สนอกสนใจนะครับ อยากที่จะมีเรือสำเภานะเอาไว้เพื่อโชว์นะครับ แล้วก็เสริมดวงหนุนฮวงจุ้ยด้วยนะครับ ในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ หรืออยากจะ มอบเป็นของขวัญของฝากนะของมงคลนะครับ ของมงคลให้กับญาติผู้ใหญ่นะครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ ย้ายตำแหน่งนะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 063 368 6833 หรือจะเป็น LINE ID ที่รัดเดอร์นะครับ RAWTDR นะครับ อ๋อเดี๋ยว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  ถ้าท่านใดสนอกสนใจอยากที่จะมาเรียนต่อเรือสำเภานะครับ หลายท่านถามมาแล้วว่าคอร์สละกี่บาทนะครับ ผมบอกตรงนี้ได้เลยครับ ย้ำอีก ครั้งที่100เลยก็ได้นะครับ ผมสอนฟรีครับผมนะ สอนฟรีนะ แบบมีให้ไม้มีให้นะครับ สามารถมาเรียนได้เลยนะครับ ไม่ต้องอายนะครับ มาเริ่มได้เลยนะครับนะ ผมสอนฟรีไม่มีค่าแบบนะครับ ไม่มีค่าแบบไม่มีค่าอะไรเลย มีแต่ค่าเสียเวลาของคุณเองนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับฟังรับชมมาจนถึงจุดๆนี้ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ